การเก็บรักษาพระบรมศพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อปีพุทธศักราช 2098 ณ พระราชวังจันทร์เมืองพิษณุโลก และเมื่อมีพระชนมายุ 9 พรรษา ได้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองในขณะนั้น จนทำให้พระองค์ต้องออกจากบ้านเกิดเมืองนอน ไปเป็นองค์ประกันที่กรุงหงสาวดี ครั้นเมื่อปีพุทธศักราช 2148 ได้ทรงเคลื่อนทัพหลวงไปทำการยุทธหัตถีร่วมกับสมเด็จพระเอกาทศรส พระอนุชาธิราชที่เมืองตองอู และในขณะที่ได้พักฟื้นพระวรกายพักทัพที่เมืองหาง หรือว่าเวียงแหง พระองค์ก็ได้ทรงประชวรเป็นหัวระรอกหรือว่าฝีนะครับ ขึ้นที่พระพักตร์มีพระอาการหนักแพทย์หลวงไม่สามารถทำการรักษาได้ จนกระทั่งเสด็จสวรรคตในวันจันทร์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 6 ปีมะเสง ตรงกับวันที่ 25 เมษายน ปีพุทธศักราช 2148 สิริพระชนมพรรษา 50 พรรษา ในขณะที่ทรงจัดทัพเพื่อเดินทางจากเมืองหางนะครับ ต่อไปยังเมืองตองอู ในการจัดแจงพระบรมศพนั้น สมเด็จพระเอกาทศรสก็มีรับสั่งให้นำพระบรมศพมาตรึงกับแกนกลางไม้เนื้อแข็งของพระรองที่สานด้วยไม้ไผ่ เพื่อป้องกันมิให้พระบรมศพเอนไปด้านใดด้านหนึ่ง แล้วใช้น้ำผึ้งที่ได้รับถวายจากชาวบ้านในระหว่างประทับที่หน้าถ้ำเชียงดาว มาทาที่ผ้าคีริ้วสีขาว เพื่อใช้พันรอบพระบรมศพ ซึ่งต้องพันอยู่หลายชั้น เมื่อพันผ้าริ้วสีขาวทาน้ำผึ้งจนรอบพระบรมศพแล้ว ก็ได้มีการสานพระรองขึ้นรูปเป็นทรงรีคล้ายกับรังไหม แล้วนำชันมาทารูปไล้ให้หนาขึ้นอีก ทั้งด้านล่างด้านในและก็ด้านนอก โดยพระรองจะถูกสานแล้วก็ทาชันตามขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อใช้หุ้มรอบพระบรมศพไว้ แล้วสานด้านบนเป็นขอบหนา เป็นที่รับฝาสำหรับปิดฝา ซึ่งที่ปิดก็สานขึ้นจากไม้ไผ่ และทาชันทั้งด้านนอกและก็ด้านในเช่นกัน เมื่อสานพระรองและก็ทาชันเสร็จ จากนั้นสมเด็จพระเอกาทศรสจึงนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาประกอบพิธีบรรจุพระบรมศพพระเชษฐาธิราช เมื่อพระภิกษุเจริญพระพุทธมนต์แล้ว สมเด็จพระเอกาทศรสก็ได้ทรงเทน้ำผึ้งใส่ในพระรองจนเกือบเต็ม แล้วปิดฝาพระรอง แล้วนำชันมายารูปไล้ปิดทับจนเนื้อเดียวกัน แล้วก็ทรงปิดแผ่นทองคำเปลวอีก 9 แผ่นที่ฝาพระรอง น้ำผึ้งนั้นก็จะไม่เล็ดลอดออกมาได้เลย จากนั้นก็อัญเชิญพระบรมศพขึ้นช้างพระที่นั่งวิษณุราชา เดินทางผ่านเมืองต่างๆ มาจนถึงพระตำหนักปากโมก จึงได้มีการอัญเชิญพระบรมศพขึ้นเรือพระที่นั่งวรสุพรรณหงส์และถึงยังกรุงศรีอยุธยาในวันพฤหัสบดีขึ้น 10 ค่ำเดือน 12 ปีมะเสง พุทธศักราช 1948 ภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณนี้นะครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งไม่น้อยเลย การเก็บรักษาพระบรมศพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้น คล้ายๆกับการทำมัมมี่ของอียิปต์โบราณ เพียงแต่ของไทยเราเป็นการเก็บรักษาไว้ชั่วคราวเท่านั้น เพื่อเดินทางไกลกลับสู่พระนครกรุงศรีอยุธยานั่นเอง